ต้องบอกว่ามันลื่นมากนะฮะ ให้ feeling เทียบเท่าตัวท็อปได้เลย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คืออันเนี้ย feeling เทียบเท่าตัวท็อป เดี๋ยวเราจะมีตัวเทียบนะ ขอบเครื่องเป็นพลาสติกทั้งหมดนะฮะ เหมือนพวก Samsung Galaxy Grand สอง แล้วก็พวก Samsung Galaxy Note สอง นะฮะ ใช้ไปเรื่อยๆ รับรองลอกแน่นอนฮะ ค่อนข้างจะมั่นใจ แต่ปุ่มเนี่ยผมว่าค่อนข้างทำแน่นมาก ปุ่มตรงเนี้ยฮะ เขาทำมันแน่นจริงๆ คือ feeling การจับเนี่ย
จริงครับ
ทั้งเครื่องมันแน่นจริงๆ แล้วก็กระจกจอแน่นมากครับ บีบดูเนี่ย คือผมว่ารุ่นเนี้ยทำมาคุณภาพดีฮะ
หวยเปล่า
ก็ไม่รู้อ่ะก็ลองบีบดูได้
<laughs>
ข้างหลังเนี่ยเหมือน Galaxy เอ ห้า เลยแล้วก็เหมือนตัวแบบ
ครับผม
top top คือมันเป็น อ่า สีขาวเหลือบมุก สวยมาก
สวยมาก
จริงๆ กล้องมันก็นูนเหมือนกันครับ แต่ด้วยเขาทำฝาให้มันแบบ
ใช่
slope มารับกับกล้องก็มันเลยดูไม่นูนมากนะฮะและตัวเครื่องที่ไม่ไม่ได้บางมาก มันก็เลยดูกล้องไม่นูนนะฮะ น้ำหนักพอๆกับ หนักกว่า เอ เจ็ด นิดนึง
อ่า
อืมฮึแล้วก็ขนาดความกว้างเนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้กว้างมากครับ แต่มันมีอ่าตรงเขาเรียกว่าตรงขอบเนี่ยมันทำเป็นโค้งไง เวลาจับปุ๊บโค้งสองด้านปุ๊บมันทำให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งถ้าเราจับ Galaxy เอ เจ็ด เนี่ยมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ฮะ ขอ Galaxy เอ เจ็ด หน่อย อยู่นี่ครับ อ่า นี่ Galaxy เอ เจ็ด นี่ Galaxy เจ เจ็ด นะครับผม จะจะดูว่าความกว้างเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะกว้างกว่า นี่ไง ขอบจอเห็นไหมฮะ มันจะกว้างกว่ากัน เนี่ยแหละคือส่วนแตกต่าง ความยาวเนี่ย
อืม ชัดเจน
ยาวกว่านิดหนึ่งนะครับ ด้านบนเห็นไหม ซึ่งเครื่องมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ถามว่า เออโอเค มันจับถนัด แต่ถ้าเกิดคุณใส่เคสนะฮะ ใส่เคสไปเนี่ย มันจะจับเหมือนโน้ต
ใช่
โน้ตสองเลย อย่างไงอย่างงั้นเลยอะนะ
ถูกต้อง
แล้วมันจะทำให้เครื่องใหญ่ขึ้นนิดนึง ถ้าเกิดจะใส่เคสนะครับ ใส่เคสบางๆ มากๆ มันให้ feeling ดี หรือไม่ก็ถอดใช้มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะงานประกอบผมว่าค่อนข้างจะแข็ง แล้วว่าอ่าตัวของขอบจอไม่ได้บางมาก ตกกระแทกน่าจะกันได้เยอะ อันนี้จากการวินิจฉัยของเรา
อืม <laughs> วินิจฉัย
จอนะครับ นี่ฮะ Galaxy เอ เจ็ด กับ เจ เจ็ด อ่า เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดู ความบางนะครับผม โอ้โห บางต่างกันเลย ปวดหลังมาก บางต่างฮะ แต่เลนส์กล้องเนี่ยพอๆกัน ก็ปวดหลังมากเลย ตัวของ เจ เจ็ด จะมีสกรีนตรงนี้ฮะ เหมือน เอส ห้า
อืม
สกรีนตรงนี้ แต่ เจ เจ็ด จะไม่มีสกรีน จะเป็นไฟมาติดมาแทน เนี่ยฮะ ไฮโซปะล่ะ ตรงนี้ก็มีไฟนะ เอ๊ะ มีไฟปุ่มปะวะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไฟปุ่ม
ตรงนี้ไม่มีไฟปุ่มนะฮะ อาศัยเหลือบลิ้นเหลือบลายแสงนะฮะ ในการหล่อเลี้ยง คือไม่มีไฟปุ่ม ไม่ไม่เป็นที่ซีเรียสสำหรับผม เพราะผมไม่ใช้ไฟปุ่ม แต่ตรงนี้มีไฟปุ่ม อ่า ไฮโซโก้เก๋นะฮะ Jingle Bell กันเลยทีเดียว
ทั้งคู่มีไฟแจ้งเตือน notification ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหม เจ เจ็ด ก็ไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มี
ทั้งคู่ไม่มีไฟแจ้งเตือน notification ข้างๆ <laughs> notification ไม่มีนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคุณภาพของจอกัน ถามว่าเฮ้ย Galaxy เจ เจ็ด เนี่ย มันคุณภาพจอดีแค่ไหน ผมบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ แต่แค่ไม่มีโหมดปรับภาพแค่นั้นเอง ซึ่งกูร้อนมากตอนนี้ฮะ บอกว่าไม่มีโหมดปรับภาพแค่นั้นเองนะฮะ จอเนี่ยมีการมีความสู้แสงสว่างได้ดีมาก จอใสกิ๊กเลย ใสไหมฮะ จอใสกิ๊กนะครับ เป็นจอที่สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก แต่ถ้าเกิดคุณจะไปดูรูปเนี่ย มันยังไม่มีโหมดปรับเหมือนจอ Super AMOLED รุ่นสูงอย่างเช่น Galaxy เอ
เสียงลมจะเข้าไปเปล่า
ห้า หรือ เอ เจ็ด
เสียงลมมันจะเข้าไปเปล่า ไม่เป็นไรทนร้อนนิดนึงถือว่าเป็นเป็นเป็นไฟ
จอ Galaxy เอ เจ็ด เนี่ยถือว่าเป็น generation ใหม่ที่จอดีมากนะครับ แต่ เจ เจ็ด เนี่ยไม่แพ้กันเลย ถ้าเกิดว่าใช้โหมดในการดูหนังหรือมัลติมีเดียครับ บอกเลยว่าหลายคนถามว่าพี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ในจอ ห้าจุดห้า เป็นยังไง ผมบอกเลยว่าคมชัดมากทีเดียวนะ พอใจอย่างมาก บอกเลยว่าพอใจอย่างมากครับ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแตกๆนะ
อืม
แต่จริงๆ พอมาอยู่จริงๆ โอ้โห มันใสและสีมันคมมาก มันทำให้ เออ คุณภาพการดูภาพ อืม มันโอเคนะ
อวยเปล่า
ก็ไม่รู้ก็ดูเอง เออ นะ ก็ดูเองนะฮะ ไปเล่นดูตามช็อปก็ได้ คุณจะรู้ว่าจอมันทัชดี แล้วก็ในเรื่องของสีสันมันคมมากนะครับ เอาเนี้ย เอาง่ายๆนะฮะ และอย่างที่บอกไปเลยนะครับ จอของเขาเนี่ย มันจะไม่มี อ่า โหมดในการของปรับหน้าจอเพื่อแสดงผลภาพให้มันดูสมจริงเนี่ย ไม่มีเห็นไหม แต่ของ Galaxy เอ เจ็ด ฮะ อย่างที่บอกครับ ราคามันต่างกัน มันย่อมมีอะไรดี แต่เนี่ยเป็น ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อย่าลืมนะ มันลื่นมากนะครับ อ่า เอ เจ็ด ยังเป็น สี่จุดสี่ KitKat แต่ก็ลื่นเช่นเดียวกัน อันเนี้ยมันมี เอฟเฟกต์ไง มันเลยดูลื่นกว่า
อืม
สี่จุดสี่ เอฟเฟกต์ มัน มันดูไม่ลื่นแค่นั้นเองนะครับ แต่จริงๆอ่ะ เร็วพอๆกันเลย เนี่ยฮะ โหมดการแสดงผลมันมีให้ปรับ ซึ่งถ้าเกิดเราปรับดูภาพปุ๊บเนี่ย เป็นโหมดมืออาชีพแบบโน้ตสี่เลย ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ ทำให้ถ้าเกิดเราวัดกับหน้าจอจริงๆฮะ มันสีสันมันแบบดีมาก ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ คือสีดีมาก ใส ทัดดี เทียบกัน นี่โหลด Antutu Tester มาป่ะเนี่ย
โหลดแล้ว
ไหน Antutu Tester นะ
แอป Drawer เลย
ไม่มี
อืม มันจะสู้ไหม
มีแต่ Antutu อย่างเดียว
ก็ AnTuTu ไง
ไม่ใช่